ปู่ฤาษีนาคราช ปู่ฤาษีนาคากับแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาประจำวันนี้ สิบสอง มิถุนายน ปู่ให้เด่น ห้าสี่ศูนย์ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีคร
เอิงเอิงัเอยชะเออเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเออเอิงเอิงเอยบาดได้มาฮอดบันสวรรค์โลกโลกาเฝ้าฮักษาสืบไว้ให้ยืนมันหลายพันปีมีสัมมาพระเจ้าอยู่เหนือเก่าเฝ้าฮักษาเฝ้าฮักษาสัมมาเจ้าเฝ้าฮักษาจังได้มาสืบไว้ยอดหวยไทยพระศาสนา
บ
ศาสนายอดหวยไทยพระศาสนาองค์สตานาคา เจ้านาคาเจ็ดองค์องค์นาคา เจ้าองค์เทวาเอ่ยให้เกษมสุขล้นบุญล้นพระบารมี บารมีให้บุญล้นพระบารมี เอิงเอิงเอยชะเออเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเออเอิงเอิงเอย